ท่านผู้ชมวันนี้เรา เรามาถ่ายหน้าป้ายศูนย์ปฏิบัติธรรมเลย เดี๋ยวจะพาที่นี่เป็นโซนนิ่งของศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องเพื่อเศรษฐกิจพอเพียงใช่ เรา เราสอนทางด้านเศรษฐกิจกับจิตใจครับ เศรษฐกิจจิตใจต้องแก้ไขพร้อมกัน นะครับ ให้โดดเด่นไปทางใดทางหนึ่งก็ไม่สมบูรณ์ แล้วก็เศรษฐกิจกับจิตใจก็แก้ไขพร้อมกันครับ เดี๋ยวจะพาข้ามไป ข้ามไปฝั่งศูนย์ ศูนย์ฝึกอบรมครับท่านผู้ชมครับ พอเดินเข้ามา อันนี้เป็นโซนเขาเรียกว่าโซน ผู้ฝึกอบรมครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
โซน จะเห็นความร่มรื่นครับ
ร่มรื่นมาก อ่าต้นไม้ใหญ่
ใช่ในศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง ที่โด่งดังเลยนะ มีชื่อเสียงมาก
มาเอื้องอ๋อ
ใช่มาบเอื้องครับอืม ลมเย็นไหมพอเข้ามาเย็นนะครับ
ค่ะเย็นค่ะ เย็นมาก เย็นมาก
เย็นมากเพราะว่ามีป่า
ลม
มีป่าก็ให้ความร่มเย็นครับ มาดูตุ่มนี่ครับตุ่ม
รายรับ
อ่า
รูรั่วรูไหน
ครับ
ดูประหยัด
เศรษฐกิจของเราเนี่ยทุกคนนี่ก็จะ ต้องดูค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ ดูรายรับรายจ่าย ในการอบรมเราก็จะสอนเรื่อง เอ่อทำอย่างไรถึงจะเก็บหอมรอมริบได้นะครับ เราจะไม่รวยสักทีถ้าเราไม่รู้จักอุดรูรั่ว รูรั่วในชีวิตประจำวันของเรามีอะไรบ้างครับ ครับ เยอะแยะเลย ค่าดอกเบี้ยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประกันชีวิตช้อปปิ้งโอ้ยทุกอย่างครับ เราก็สอนชาวบ้านสอนเกษตรกรครับ
ร้อนไอ้นี่ร้อน ฮะนะ คุณ คุณสนุกค่ะ
Khok Nong Na ครับท่านผู้ชมครับ
ร่มรื่น
ครับนี่คือศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ มาบเอื้องท่านผู้ชมครับ ครับจะมีที่พัก มีที่พักเยอะแยะนะฮะอยู่ใน
อ๋อทั้งสองฝั่งมีที่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับอือฮึ
คนติดดินห้องดินบ้านดิน
นี่พาโยมพี่เจี๊ยบจากแคลิฟอร์เนีย กับโยมพี่
พี่พลอยค่ะ
พี่พลอยจากวอชิงตัน state ครับ
ไม่ต้องไม่หนา
มาเยี่ยม ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องของเรา มีครับมะละกอมะละกอตัวผู้เขาเรียก
มีแต่ดอก
มะละกอกระเทย
ถังน้ำ แต่ที่ต้อง ตอนนั้นเลย
นี่คือศูนย์ ปฏิบัติ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องครับท่านผู้ชมครับเป็นป่าสวยงาม
World Show Day
ไม่อยู่หลายวันใช่ไหมคะที่ประชุม
เห็นจะเห็นว่า ป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่าง
ค่ะ
ป่าสามอย่างคืออะไรรู้ไหมครับ หนึ่งปลูกให้พอกิน
ค่ะ
สองปลูกให้พอใช้
ค่ะ
สามเราจะได้มีพอกินพออยู่แล้วก็พอใช้
ใช่
ครับจากนั้นก็จะได้รับความร่มเย็นในประโยชน์ที่สำคัญคือความร่มเย็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ ป่าห้าระดับครับ
ค่ะ
คุณจะเห็น คุณเจี๊ยบจะเห็นไหมครับว่าป่าห้าระดับ
ค่ะ
สูงกลางเตี้ยเรียดินไม้หัวครับ
ค่ะเห็นค่ะ
ครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของ ของการทำเศรษฐกิจพอเพียงหรือ ทำแบบ หลัก ธรรมชาติครับ ไม่ไม่ปลูกพืชเชิงเดียว ครับปลูกพืชหลายๆชนิดรวมกันครับ ครับ ข้างในป่าก็จะร่มรื่นชุ่มชื่นทั้งหมดครับ
อ๋ออันนั้นก็ใช่เหรอคะ
ฝั่งโน้นก็จะมีการอบรมอีกครับ ครับ เป็นยังไงบ้างพี่เจี๊ยบสวยงามไหม
สวยงามค่ะ
เป็นธรรมชาติเลย
ค่ะเป็นธรรมชาติ
ร่มเย็นถูกใจ
ค่ะ
เนี่ยเราเรียกอีกที่อย่างหนึ่งคือที่นี่มหาวิทยมหาลัยคอกหมูครับ
อะไรชอบมี
ใช่นี่คือมหาลัยคอกหมู นะครับคนดูแลก็คือท่านดรวิวัฒน์สัญญกำธรครับ ครับวันนี้พา พี่น้อง ญาติธรรมจากอเมริกามาเยี่ยมศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องเป็นไงสวยไหมพี่พลอย
สวยค่ะโอ้โฮ สวยงามมาก <clears throat> ร่มเย็น
ลมเย็นเนาะน่าอยู่
น่าอยู่
ครับนี่คือ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมี จะมีศูนย์ที่
มีโอเอซิส
ค่ะ จะมีที่ <clears throat> สำหรับ
อบรม
ให้ญา ให้ญาติโยมมาอบรมอยู่ เพื่อ
เขาจะได้เรียนรู้เรื่องเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงครับ
คัดกรองชีวิตค่ะ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็
ครับ
การปฏิบัติตัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
ใช่ครับ
ธรรมชาติ นั่นน่ะค่ะเป็นแบบธรรมชาติ
ใช่ธรรมชาติครับที่นี่คือมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติครับอืม
ค่ะ
เราเราท่านอาจารย์ยักษ์ดรวิวัฒน์สัญญกำธรแล้วก็
โอ้โฮ
ลูกหลานได้ดูแลต่อไปให้ชื่อว่าศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องครับ พี่พลอยชื่นชมมากเลยสวยเนาะ
สวยค่ะ
ธรรมชาติและร่มเย็น
ธรรมชาติเลย
เนี่ยเรายังดูได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเราจะบอกว่าคืนชีวิตให้แผ่นดินนะครับพี่พลอย
ค่ะ
เห็นไหมคืนชีวิต
คืนชีวิตให้แผ่นดิน
ใช่
เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพี่
เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชครับ Feed the soil and let the soil feed the plant ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ เราเดินไปข้างหน้านี่นี่คือที่โรงอาหารครับ
โรงอาหาร
ใช่ โรงอาหารเห็นไหมมาดูโรงอาหารเราให้ความสำคัญและมาตรฐาน อืม ของการป้องกันโควิด อย่างเต็มที่เลยครับท่านผู้ชม อืม นี่แหละครับความสะอาดมาเป็นหนึ่ง นะครับของศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องของเรา
มันดูแลทีมทีม
ที่ไหนมีป่าที่นั่นก็มีความร่มรื่นชุ่มชื้นครับ ครับร่มเย็น ครับ พา โยมพี่มาเยี่ยมโอ้ยตั้งอเมริกานู่นนะ มาเบิงบ้านนอกครับ มาเบิงบ้านนอก นี่ตื่นตื่นเต้นไหมพี่โยมพี่
ตื่นเต้นมากค่ะโอ้โฮ
ตื่นเต้นมากเลย
มีอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ไม่น่าเชื่อใช่ไหม
ค่ะ ม
อ๋อด้านนี้จะเป็น
ี การป้องกันโควิด จัดแต่งโต๊ะสวยงามค่ะไม่ต้องกลัวและไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง
ครับ ไม่ต้องกลัวเลย
โควิด ที่จะติดต่อกันได้เลยค่ะ
และที่สำคัญเขายืนยันเรื่องฟ้าทลายโจรที่นี่ครับมั่นใจ
ใช่ค่ะ แล้วความสะอาดนี่ โอ้โฮมาที่
ครับ
หนึ่ง เลยที่นี่
ใช่ครับ
เป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ
ความเรียบร้อยมี อืมหอมมากเลย
หอมมากเลยค่ะ
อืมหอมเหมือนใบเตย
เดี๋ยวพาไปพาไปช้อปปิ้ง
อ่าไปช็อปเลือกไปช็อป
ครับ ครับทาง อีกทางเข้าทางหนึ่งเป็นโรงแยกขยะต่างๆครับ โรงแยกขยะแล้วก็นี่ครับ
ถามว่าเขา เขา เขาจะสอนว่าทำยังไง จะเป็น หอม มี มีใบเตยด้วย
เขารู้ว่าใครมีเมตตาไงลูก
อะไรนะคะ
ในความเชื่อ
มา เออท่านผู้ชมวันนี้พา กัลยาณมิตรจากอเมริกามาเยี่ยม ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ค่ะสดชื่นและรุ่งยืนนะคะ ต้นไม้ใหญ่ใหญ่ทำให้สบายใจค่ะมาแล้วมีความสดชื่น
อื ม
แล้วก็มีความสุขในการที่มาเยี่ยมครั้งนี้
เหมือนอยู่ในฝันเลย
อืมเหมือนอยู่ในฝันเลย
ค่ะ
เหมือนอยู่ในฝันเลยค่ะ
ค่ะ
คนที่มีบุญบารมีนี่ค่ะมาแล้วจะได้
ถึง เท่านั้นที่จะได้แวะมา
ใช่จะได้บุญบารมีกลับไป
ครับ ขอบคุณมากครับทุกๆท่าน
อย่างอย่างที่คุณแม่บ้านบอกอะนะคะเพราะว่า เอ่อ มาแล้วก็ได้รับ
ค่ะเขามาแบ่งบุญค่ะแบ่งบุญกับเรา
บุญกลับไปค่ะไม่แบ่งบุญ
มีความสุขเจอ
เขามาแบ่งบุญกับเรา
ใช่
ผีเสื้อ
มันอยู่ที่ความเชื่อเราคนไทย
อืม
มีผีเสื้อ
เราจะเชื่อ
เนาะ
เยอะมากเลย
ตรงนี้
แต่เชื่อเชื่อค่ะ
มีนก
ใช่ค่ะ
อืม
ร้อง
เขาจะมาเป็นคู่เลยเขาจะมาแบ่งบุญแล้ว
จ๊อบแจ๊บจ๊
ครับ
ก็เขาจะมา
อบแจ๊บให้ความสดชื่น
แบบ
มาให้ความ
ครับถ้าอย่างนั้นก็
เขาเราให้เขา
ร่มเย็น เขาก็
มีความสุข
เขาก็ให้เราค่ะ
ให้เรา อืม
มีความสุขที่นี่ครับอืม
อย่างน้อยความร่มเย็นเป็นสุข
ใช่ใช่
เนี่ยเราจะได้แล้ว
ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมนะ
ค่ะ
ค่ะดี
สา
อนุโมทนา
ส
ธุสาธ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
าธุขอุให้ทุกคน
ทุกคน
สาธุ สาธุ
มี
ครับขอบ
ค่ะ
ความสุข แข็งแรงแล้วก็
ขอบใจมากท่านผู้
กันค่ะ
คิดอะไรสมหวัง
ชมครับ
ไปค่ะตอนไหนคะเนี่ย
สมความปรารถนา
เชิญ
เดี๋ยวกลับเลยค่ะวันนี้
ขอบคุณที่อุตส่าห์
โอ้ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ดูชม
ค่ะ
จะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้รู้จัก
ค่ะค่ะนะคะ
ค่ะ
หน้าใสใสนะ
เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
หน้าใสแจ๋วเลย อ๋อดีจังเลย
ตอนมาใหม่ๆอ่ะน่าจะเป็นฝ้าเยอะเลย
กด
แล้ว
ค่ะ